ไปครับว่ามึงยางมึงฟังทางที่เพิ่นนี่แหละครับฟังนี่คนค่อนข้างจะหลายเลยล่ะมึงมามึงตัวใหญ่ๆตัวงามๆก่อนฟังนี่โอ้โหนะนี่ครับมีใส่น้อยใส่มินินำนะ มึงตัวนี้กัน ตัวมินิตัวน้อยๆกันนี่ นี่ครับว่ามึงใส่น้อยๆใส่มินิ <laughs> ดีครับ อันมุดตัวน้อยๆนี่ของผู้ใดเนาะครับแม่เนี่ย นี่แม่มึงเนี่ย ตัวน้อยๆนี่ของผู้ใดแน่นอนเนี่ย
เขาคอยนี่ละไอ้
แม่นบ่ครับตัวละจังไหนเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
ไม่ผู้นี่ละว่าตัวละ3,000ค่ะ
ตัวละ 3,000
13,000ได้
ตัวละ 13,000 เนาะ
ค่ะ
นี่ครับตัวละ 13,000 นี่ครับ 13,000 บาทตัวใส่น้อยๆใส่มินิเลยอันนี้นี่มันสิใหญ่ไปอีกบ่เนี่ยครับ
ใหญ่บ่ใหญ่ยังไงเนาะ
แม่นบ่
มันงัวน้อยอยู่เนาะไอ้
<laughs> อ๋อเตี้ย อ๋อ
งัวน้อยอยู่ล่ะ
อันนี้เป็นงัวน้อยอยู่พุ่นนะอันนี้เป็นงัวไทยแท้วะเนี่ย
ใช่แท้
นี่ครับงัวเลือดร้อยเลยแหละเนี่ยเป็นงัวไทยเนาะใส่น้อยใส่มินิครับ อันนี้ก็เป็นเลือดร้อยเนาะ
ของแท้ได้
<laughs> อันนี้เป็นของแท้เลยตัวละ 13,000 บาทอันนี้เป็นตัวแม่หมดเลยเนาะเนี่ย <coughs> นี่ครับตัวแม่เลย เป็นตัวแม่ทั้งสองตัวเลยใส่น้อยใส่มินิเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากได้ตัวน้อยๆครับ
เราสิไปส่งให้เราน่ะ
อันมุนี่กับแม่นบ่เนี่ยอีกตัวนึงอ่ะ
เอาขึ้นรถคันไหน ฮะ
อีกตัวนึงแม่นบ่อ๋อเดี๋ยวฟังทางนั้นเนาะ
ตัวผู้ตัวผู้ตัวนั้นอันนี้ตัวเมียนี่
อ๋อตัวนั้นตัวผู้ นี่มึงตัวแม่กันมึงใส่ราคาน้อยๆกัน อันนี้มันขายไปแล้วบ่เนี่ยแม่นบ่ ยังแม่นบ่ อ๋อยังไม่ได้ขายเนาะเอาเดี๋ยวจะค่อยมามึง <laughs> เอาเพื่อเพิ่นอยากได้ตัวน้อยๆใส่น้อยใส่มินิครับนี่ราคาตัวละ 13,000 บาทนี่ล่ะตัวละน้อยๆเลย เป็นงัวไทยแท้ละตัวมินิมินิเนาะครับสำหรับไทยพี่น้องที่อยากจะได้งัวตัวน้อยๆไปเลี้ยงนะครับเนาะตัวละ 13,000 มื้อนี้พ่อเอามาจักตัวบ่มื้อเนี่ย
มาตัวเดียวนี่ล่ะ
เอามาตัวนี้ตัวเดียว
ขายแม่นไปหรอก
อ๋อขายแม่นไปแล้วอันนี้เท่าใดบ่นี่
13,000เพื่อนน่ะล่ะ
ราคาเดียวกันเนาะ
ครับ
นี่ครับราคาเดียวกันตัวละ 13,000 บาทมานะตัวนี้เป็นงัวผู้ตัวนี้ยืนอยู่ตัวเดียวนะครับเนาะนี่ใส่มินิกัน ราคาที่ 13,000 ตัวนี้ สมมุติที่มันฮอดปีไปครับเนี่ย
ประมาณ6-7 เดือนนี่ล่ะ
อ๋อประมาณ 6-7 เดือนนี่เนาะนี่ครับประมาณ
แม่
6-7 เดือนมานะใส่หน่อยใส่มินิเนาะ
ไทย
เป็นงัวไทยใส่หน่อยเนาะเพราะอันนี้กับนี่มาพร้อมกันบ่
ครับพร้อมกันมา
มาพร้อมกันอยู่เนาะแล้วกันเอาเบอร์โทรเอาผู้เดียวก็ได้อยู่เนาะ ได้บ่
บ่ได้มันคนเอาของ
เดี๋ยวอ๋อมันอยู่คนละขอกเนาะเอาบ่ได้เอาเฉพาะตัวนี้ก็ได้เนาะใส่มินิเนี่ย
ครับ
เบอร์ว่างไหนเนี่ยพอตัวผู้หน่อยเนี่ย
082
เอา082
157
157
4349
4349นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 13,000 เนาะ
ครับ
สามารถต่อรองได้อีกแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ก็จังไงโทรมาถามไหม
ครับ
เพราะว่ามึงแล้วพ่อดีหางัวได้ทุกอาทิตย์อยู่เนาะ
ครับผม
อาจจะอยากได้ราคาหมื่นหรือ20,000ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เนาะ
มีอยู่ 20,000 30,000ก็มี
อ๋อ20,000 30,000ก็มีเนาะพ่อ20,000 30,000ก็มีเพิ่นน่ะเอาถ้าอยากได้ก็ลองโทรมาสอบถามมึง
ขายไปเมื่อเดี๋ยวมันเดียวตัว
ขายไปหมดแล้วเนาะอ๋อครับครับพ่อขอบคุณครับตัวอยู่ข้างหลังนี่ของผู้ใดปะเนี่ย
ไปบุ้งกูจะเจ้าของ
อ๋ออันนี้เพิ่นมัดไว้ซื่อแต่
บ่นั้นเราขายหรอบ่
เด้
เราขายแล้ว
อ๋ออันนี้เพิ่นซื้อไปแล้วเนาะเนี่ย เพิ่นรอที่จะ ส่งขึ้นรถนี่ครับรอที่จะส่งขึ้นรถเนาะตัวนี้ก็ถือว่างามอยู่เป็นงัวแม่สาวดีก็ถือว่ามาแข้งขาดีอยู่ตัวนี้ นะ
40,000จ้ะ
อันนี้บ่ครับแม่นบ่ อ๋อราคาจักบาทครับเนี่ย
40,000จ้ะ
40,000อันนี้ ยังบ่ได้ขายแม่นบ่หรือว่าเอามามัดไว้ซื่อ
ยังบ่ได้
อ๋อยังบ่ได้ขายเนาะตัวนี้นี่ครับเห็นเจ้าของแล้วราคาอยู่ที่40,000 บาทพุ่นนะครับอันนี้ประมาณจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณปี2 เดือน3 เดือน
อ๋อประมาณปีกว่าๆเนาะนี่ครับประมาณปีกว่าๆเนี่ยก็ถือว่ามางามดีอยู่ครับเนื้อหนังมาดีอยู่ เนื้อหนังแล้วก็แข้งขาดีอยู่เนาะเอามือฟังทางนี้ อ๋อ มาได้เขาไปเมืองไทยเพิ่นบ่ได้เนาะมันอยู่จืดๆแน่หน่อยตัวนี้เพิ่นฮ้องไว้ในราคาอยู่ที่40,000 บาทนี่ครับ40,000 บาทเนาะตัวนี้เอามาจากตัวครับพี่
มาสี่ไอ้มาสามจ้ะ
สี่ อ๋อกับหมู่นั่นบ่ตัวใหญ่ๆกับหมู่นั่นบ่
จ้ะ
อ๋ออ๋อชุดนั้นขายแล้วบ่
อะไร
อ๋อ เอากับฟังพุ่น ตัวใหญ่นี่ขายไปหลายปานใดเนี่ยตัวใหญ่นี่
อันนี้ก็แม่นของหนูพูนฟังคุณ
อ๋อฟังพุ่นเนาะเอา อ๋อครับเดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่นี่ราคา40,000 เนี่ย
มีอยู่จ้ะ
มีอยู่เนาะว่าจังไดเนี่ยครับ
093
093
353
353
4165
4165ราคา40,000เนาะสามารถต่อรองได้อีกอยู่นะครับเนาะครับสามารถต่อรองได้ปะนะครับเอาพี่ขอบคุณครับ <laughs> เอาวันนี้
คนละทางกันไหน
อันต้นน้อยๆเนี่ยขายไปหั่นว่าเนี่ยบ่แม่นบ่
บ่
เอาคุณแม่มีเบอร์โทรติดต่อบ่
085
085 ฮะ
152 152 7170
085 152 7470
71
อ๋อ71
ค่ะ
71อ๋อ 7170นี่ครับเอาตัวละ13,000
ค่ะ
บาทแต่ว่ามาก็สิต่อรองได้อยู่เนาะแม่เนาะ ต่อรองได้อีกอยู่พะนะครับเอาคุณแม่ขอบคุณครับ
ครับ
มันหมานเนาะแม่เนาะ นี่ครับโอ้บางหันมึงใส่หน่อยใส่นี้แล้วบัดเดี๋ยวมึง งัวตัวใหญ่ๆนำบัดนี้ครับ แหมตัวนี้ถือว่างามแห้งพุ่นน่ะสีครับสีแดงจนแสบตาเลยล่ะพุ่นน่ะสีมาเม็ดประคามเลยอันนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย เอาเดี๋ยวถามกัน วันนี้ของผู้ใดเนาะพ่อเนี่ย เจ้าของผู้เสียแดงโอ้ คัดพิเศษมากเลยตัวเนี่ย <laughs> สวัสดีครับพี่ตัวละจังไหนครับพี่ปะเนี่ย
แม่ลูก250,000ครับ
โอ้อันนี้เพิ่นลูกเพิ่นบ่
แม่นแม่
โอ้คืองามดีแท้สีว่าเป็น
250,000
โอ้ราคาอยู่ที่250,000ราคาอยู่ที่
แยกแม่แยกลูกได้
250,000 บาทครับสามารถแยกได้พร้อม
แม่นแม่
อ๋อเอาขันเอาแต่แม่นี่ตัวละจังไหนบ่นี่พี่
แม่ก็ทับไปเลยดิได้เดือนกว่าละ
แม่ครับได้เดือนกว่าแล้ว
ครับ
ทับยังไว้บ่นี่ครับพี่
ครับ KF31 ไว้
ครับ KF31
ครับเป็นลูกพริกแดง
โอ้ตัวนี้เป็นลูกพริกแดง
ครับ
ลูกตัวยืนอยู่นี่ลูกตัวที่เท่าใดล่ะพี่
ตัวแรก
ลูกตัวที่แรกเนาะ
นี่แหละลูกแรก
อ๋อลูกพริกแดงลูกตัวแรก
ครับ
ได้ประมาณจักเดือนละครับพี่
6 เดือน
6 เดือน
ครับเมื่อวัน6 เดือน
นี่ครับอายุประมาณ6 เดือนเนาะ ลูกของพริกแดงนี่ครับอายุ6 เดือนอันนี้อยู่ในท้องก็เป็นท้องที่2บ่ป่ะเนี่ย
แม่นครับ
ท้องที่2ใส่ KF31 ไว้
ครับ
ได้จักมือจักเดือนละพี่
ได้เดือนกว่า
ได้เดือนกว่า
สองรอบแล้วที่เขาสองรอบแล้ว
อ๋อ ได้รอบนึงแล้วนะครับเนาะนี่ครับได้รอบนึงแล้วโอ้ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นเรื่องโครงสร้างครับแล้วก็
ครับ แม่นใหญ่
สีสันมาดีได้ละแดงแดงดีแดงเม็ดบักขามครับตัวนี้แดงจนแสบตาเลยล่ะแล้วก็มึง <coughs> โครงสร้างแข้งขาเพิ่นเนาะก็ถือว่ามาเต็มดีครับงัวเพิ่นยังสดอยู่เนาะมึงก็มึงขาก็ถือว่างามดีครับโอ้นะ
แยกแม่แยกลูก
แยกก็ได้พะนะเอ้าเดี๋ยวครับ
ครับว่าไม่เกี่ย
พี่น้องที่มักเนาะตัวนี้โอ้ถือว่าค่อนข้างจะงามเดี๋ยวมาเมืองไทย
ครับ
พี่น้องเขาได้เมืองงาม นี่ครับ
ก็ลอกได้บ่
มึงไทยเนาะมึงไทยมึงกกหางก็ถือว่าโอ้
ว่าแม่ครับแล้ว
นี่ครับ กกหางใหญ่กกหางใหญ่ดีแล้วก็ไทย โอเคอยู่
แม่ลูก250,000
ครับ สะดือเนาะตัวแม่กับตัวลูกนี่เพิ่นห้องไว้ในราคาอยู่ที่250,000 บาทเท่านั้นครับเลย นี่แต่มามึงลูกเพิ่นเป็นลูกของพริกแดงลูกของพริกแดงอายุประมาณ6 เดือนพอนะแหมหนังยางหนาเลยล่ะ แดงคักแดงแน่ครับตัวนี้สีนี่ สีเจ็บบิลิเก็บเม็ดสีได้ค่อนข้างจะดีแล้วกับมึงกกหางเนาะแต่ว่ามางามนี่250,000 บาท คันตายกคู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็คันตาแยกเดี๋ยวป่ะเนี่ยตัวละจังไหนป่ะเนี่ย
แต่แยกแม่เป็นตัวละ13ครับ
อ๋อราคาตัวละ13เลย
แม่น
ราคาซ้ำกันเลยเนาะ
ครับเดียวกันเลย
ตัวละ 13ครับราคาเดียวกันเลยพะนะว่า อันนี้นี่มีใบมีหลอดให้เพิ่นนำบ่มีใบมีหลอดเนาะนี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากจะไป
มี บ่ได้แล้วตัวนี้ล่ะลูกพริกแดงบ่ได้ใบบ่มีใบพะนะ
เด้อ อ๋อครับผมเอา ซื้อคู่ราคาอยู่ที่250,000แต่ว่าก็ซื้อแยกกับตัวละ13เนาะ
ครับ
ตัวละ130,000 บาทเอามาดิพี่มีเบอร์โทรติดต่อบ่
061
061
661
661
2875ครับ
2875ราคานี่สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้คู่นี้กับแม่นเนี่ย
เอาไปเดี๋ยวคู่นี้ก็แม่นเอามาเมืองอีกตัวนี้
แม่สาวตัวนี้ท้องไว้ได้เดือนกว่าคือกัน
ตัวนี้แม่สาว ตัวนี้ท้องแล้วเดือนกว่า
สองรอบแล้ว แม่นมีใบมีหลอด
สองรอบแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ทับยังไว้บ่นี่ครับพี่
ครับ KF31 ไว้กัน
ตัวนี้ใส่ KF31 ไว้โอ้ตัวนี้ก็เนื้อหนังค่อนข้างจะมาดีเนาะตัวนี้เป็นลูกของตัวใดพี่พ่อของจากบ่นี่
แม่น เขาว่าเป็นลูกที่ทำสามเดี แต่ว่าบ่ได้ใบครับบ่มีใบเป็นลูกที่ทำสาม
เพิ่นว่าเนาะ อ๋อแต่ว่า อ๋ อครับก็คือเขาบ่ได้ใบมานะเขาก็เลยบ่ชัดเจนเนาะ
แม่น แม่นคนเลยครับ KF31
แต่ว่าก็อยู่ในท้อง นี่ทับ KF31 ไว้
ครับ KF31 ไว้
ครับอันนี้ประมาณจักปีละพี่ ฮอด3 บ่
ห่วยงัวมันสิประมาณ
ฮอด3ปีบ่
19 เดือนครับ
อ๋อประมาณ19เดือน
แม่นมัน19เดือน20เดือนนี่ล่ะ
อ๋อประมาณ19เดือน20เดือนเนาะ
พันได้ฮอด2 ปีดอกพันได้แขว้
โอ ครับยังไม่ได้แขวอยู่เดี๋ยวนี้ถือว่ามาหนังหนาครับใส่ KF31 ไว้นี่ครับ
19เดือน 20เดือน
ตัวนี้ราคาหลายปานใดก่อนพี่
ตัวนี้เปิดไว้90,000ต่อรองได้
ตัวนี้เปิดไว้90,000ต่อรองได้
ครับตัวนั้น85,000ตัวคูกัน
ตัวอยู่ข้างๆกันน่ะ 85,000ตัวนี้ต่อรองได้
ครับต่อรองได้ตัวนั้นเป็นสาวได้ 14 15เดือน
ตัวนี้ยังเป็นสาวอยู่เนาะตัวนี้คือยัง
ครับ เดือน
เป็นสาวยังท้องว่างอยู่
แม่
ยังบ่ได้ขึ้นยังบ่ได้ผสมเนาะตัวนี้85,000เด้อ
ครับต่อรองได้
ราคาตัวนี้85,000แต่ว่าตัวนี้คือผสมแล้วผสม KF31
แม่
ห้องไว้ในราคาที่90,000 บาท
90,000 บาท
90,000 บาทเนาะครับเนาะ
เหลือต่อรอง
ที่เหลือก็ <coughs> สามารถต่อรองได้พี่น้องที่มักเนาะ <coughs> เบอร์โทรนี่เบอร์เมื่อกี้เนาะพี่เนาะ
ครับแม่น
เบอร์โทรเบอร์เมื่อกี้นะครับเนาะที่พี่เป็นได้ให้ไว้ราคาที่เป็นห้องมาสามารถต่อรองได้คือโตแล้วนะครับนะพี่ขอบคุณครับนี่ครับตัวนี้90,000ตัวนั้นราคาอยู่ที่85,000 บาทนี่ครับเอามาเมืองโตเอาเมืองบันไทยเพิ่นนำเนาะสำหรับพี่น้องที่มักนี่ครับ มีใบมีหลอดให้น้ำทอง KF31 พะนะนี่ครับโอ้กกหางโคนหางก็ถือว่างามดีครับแล้วก็หางค่อนข้างจะ นี่ครับหางลามยาวดีเนื้อหนังก็ถือว่ามาหนา หนังก็ค่อนข้างจะหนาดีแล้วล่ะตัวนี้ มาเมืองตัวนี้85,000นี่ครับโอ้ก็ถือว่า มางามมึงบันไทยกันเนาะมึงบันไทยน้ำแน่แล้วก็มึงกกหางโคนหางสำหรับพี่น้องที่ มักนะครับ นี่ครับสามารถมาเมืองได้มึง โอ้นี่มีแต่หนังหนาๆสีแดงนี่แดงดีแดงจนแสบตาเลยละแต่ละตัวนี่ครับตัวนี้ก็สีโดดเด่นเรื่องลำตัวเนาะลำตัวเพิ่นก็ค่อนข้างจะยาวดีครับเนาะลำตัวยาวสีเพิ่นก็สีแดงอยู่แต่ว่าอาจจะบ่เข้มปานใดแต่ว่าตัวฟังพุ่นเพิ่นจะสีแดงเข้มกว่าแล้วก็เพิ่นก็สิมีจุดเขาเอิ้นว่ามีสีด่างๆเนี่ยอยู่ตรง สะโพกตรงท้ายเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่าก็ถือว่างามอยู่เห็นพี่น้องกับที่มักราคาที่85,000แล้วก็95,000แล้วก็ตัวฟังพุ่น250,000 บาทก็สามารถต่อรองได้เพิ่นนะว่าเอาพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นบ่ได้ครับตัวนี้ อันตัวนี้ของผู้ใดเนาะครับบัดนี้ ฮะ อ๋อใหญ่มาจากหันเนาะอ๋อโอเคครับผม ไม่ เอามาเมืองวันนี้ฟังข้างนี้ สวัสดีครับ อันตัวนี้ของผู้ใดเนาะครับ ตัวนี้ราคาหลายปานใดเนาะ
ตัวนี้เปิดไว้45ครับ
ตัวนี้เปิดไว้45ตัวนี้เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วตัวนี้
ว่าแม่สาวครับ
ยังงัวแม่สาวอยู่อ๋อประมาณจักปีแล้วครับเนี่ย
จ้างบ้างก็สิประมาณ15เดือน
ประมาณ15 เดือนเนาะ นี่ครับอันนี้ยังเป็นงัวแม่สาวอยู่เนาะอันนี้แขวเพิ่นขึ้นยังไม่ได้ครบแม่นบ่
บ่ครับ
แขวเพิ่นยังไม่ได้ครบนะครับเนาะนี่ครับมือ
ตัวโยงสูงให้เพิ่น
อ๋อนี่ครับตัวนี้ถือว่างามดีครับแข้งขาดีอยู่เนาะส่วนสูงลำตัวก็ค่อนข้างจะยาวดีอยู่นี่ครับถือว่าสีมาเป็นทางสีเหลืองๆเนี่ยจักหน่อยเนาะครับเนาะนี่ครับสีเหลืองๆมึงพุ่นน่ะ มามึงกกหางบันไทยเนาะให้พี่ให้น้องเฮาได้มึงนำตัวนี้เปิดไว้เท่าใดก็ครับเนี่ย 45,000ราคาอยู่ที่45,000ก็ยังเป็นงัวแม่สาวอยู่เนาะงัวสาวอยู่อันนั้นแม่นน้ำกันบ่ ไม่แต่อันนี้อันเดียวเนาะเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวครับเป็นงัวแม่สาวเปิดไว้ในราคาที่45,000 บาทนะตัวนี้เอาวันนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับเบอร์นี้
090
090
245
245
4049
4049ราคาสามารถต่อรองได้อยู่นะครับเนาะราคาสามารถต่อรองได้เปิดไว้คือราคาที่45,000 บาท อ๋อครับผมอันนี้เป็นงัวสาวเนาะ เอาไปครับเอาไปผสมเอาไปเลี้ยงต่อก็ถือว่าได้ครับตัวนี้โครงสร้างดีอยู่ ขอบคุณครับผมมันๆนะครับเนาะนี่ครับมาเมืองได้เจ้าที่เพิ่นเปิดราคาไว้ ว่างามงามอยู่ครับราคาก็เอาฟังอยู่ตัวนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้บ่ฮู้จักเนาะ อันนี้แม่นของพ่อบ่ครับเนี่ย
บ่แม่นนะ
บ่แม่นนะตัวนี้ยังบ่ฮู้จักนะตัวนี้เจ้าของเพิ่นอาจสิบ่อยู่ของพ่อเอาตัวฝั่งไหนมาแน่พ่อบ่เนี่ย
สี่ตัวนี่
สี่ตัวนี่นี่บ่1 2 3 4นี่บ่
แม่นึง
อ๋อพุ่นเนาะแม่หนึงเนาะอันนี้ตัวแม่สาวนี่ราคาหลายปานใดมาเนี่ย
แม่สาวนี่49อยาก
แม่สาวนี่อยาก49โอ้เฮ็ดเขาแล้วตัวเนี่ย นี่ครับเฮ็ดเขาแล้วเรียบร้อยเนาะตัวนี้โอ้หนังหนาดีตัวนี้ ถือว่าหนังโอเคอยู่ครับแล้วเรื่องเนื้อหนังก็แข็งดีพุ่นน่ะแขนนั้นตันดีได้ล่ะโอ้โคกหางโคนหางกันว่าได้อยู่ครับราคาเปิดไว้49,000 บาทเนาะตัวนี้
แม่นต่อรองได้
49,000 บาทสามารถต่อรองได้อันนี้เป็นลูกของหยังเนาะพ่อจากบ่
ลูก SK 520
ลูก SK ลูก SK 520เนาะอันนี้เพิ่นมีใบมีหลอดนำบ่
ตัวนี้บ่มี
ตัวนี้บ่ได้มีเนาะ นี่ครับประมาณจักเดือนแล้วบ่เนี่ยรู้จักบ่
ประมาณ เขา6 เดือนนี่ละ
ประมาณสิเข้า6 เดือนอ๋อนี่ครับประมาณสิเข้า6 เดือนเนาะ อ๋อแต่ว่ามันก็ถือว่างามดีครับเนาะเนื้อหนังมาดี49,000 บาทเนาะตัวนี้ อ๋อนี่ครับ 49,000 บาท
แม่นะกะ แม่น่ะ46
แม่ไหนแม่ข้างกันนั่นบ่แม่ข้างๆกันนี่ราคาดี46นี่ครับ46,000
แม่ฝากกันไป
บาทตัวนี้มันสิสูงกว่าเนาะแต่ว่าเรื่องเนื้อหนังเพิ่นอาจจะบ่ดีกว่าเอ้ยเพิ่นอาจจะบ่ดีส่ำตัวนั้นดอกแต่ว่าเพิ่นสิได้เรื่องความสูงเรื่องโครงสร้างมาเนาะตัวนี้ราคาดี46,000 บาทเพิ่นนะนี่คือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นฮ้องไว้ครับมาเบิ่งกับฟังเนาะ ครับตัวนี้46,000อ๋อตัวฟังนี่นี่ครับตัวนี้1 2 3 4 5 6นี่ตัวที่มึงเมื่อกี้เนาะเพิ่นนี่มีอยู่นมอยู่6นมเหมือนตัวนี้นี่ครับเพิ่งสิได้มาส่องมาเห็นเนาะตอนนี้มีอยู่6นม นี่ครับ เดี๋ยว
แม่
ให้เพิ่นไปก่อน
แม่ลูกนี่แม่ แม่ลูกก็แม่สาวสองสามสี่ตัวนี่แม่นหมดเลย
อ๋อกับแม่ลูกกับแม่สาวพุ่นนะครับเนาะอ๋อนี่ครับ ตัวนี้ตัวฟังหุ่น46เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ตัวฟังหุ่น46ตัวฟังนี่49
แม่น
ตัว 49เนาะ
ไปต่อแม่ตัวนี้จะมาถามเบอร์โทรศัพท์
ครับก็แต่ว่าสองตัวคุณไปถามเบอร์โทรฟังหุ่นเนาะ
มาถามน้ำผมนี่แหละ
เตี้ยเอาเตี้ย ตัวนี้คือยังมันมีนมหลายเนาะพ่อเนี่ย
เออนมหกนม
อ๋อ
นมติงหรอกนมติงบอก
นี่เนาะอันนี้เป็น
เขานมติง
เพราะว่าผมมีนมอยู่6นมเนาะตัวนี้ยังมึงว่านี่ก็ได้นี่ครับตัวนี้มีอยู่6เนาะ ราคาอยู่ที่49เนาะพ่อเนาะ ราคาเปิดไว้ราคาที่49,000 บาทนี่ครับนี่มึงเนาะ บัดนี้ตัวแม่ลูกเดี๋ยวพ่อหลายปานไหนปานนี้
แม่ลูกนี่67
แม่ลูกนี่เปิดไว้67 ลูกตัวที่เท่าใดแล้วเนาะเนี่ย
แม่ ลูกตัวที่สอง
ลูกตัวที่2แล้วประมาณจักเดือนแล้วครับ
ลูกประมาณ3 เดือน
ลูกประมาณ3 เดือนเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตมึงนี้ได้พอเด้อ นี่ครับเพิ่นว่าลูกประมาณ3 เดือนเพิ่นนะมึงสีแม่เพิ่นนี่เป็นสีเหลืองๆเนาะลูกได้ลูกตัวที่2แต่ว่าได้ลูกมาตัวสีแดงอยู่ได้ลูกตัวแม่พร้อมนี่ครับได้ลูกตัวแม่นำมาเมืองตัวนี้ นี่กินนมดูดนมกันอยู่จุ๊บๆอยู่ถือว่าแม่นอยู่ดอกครับเป็นแม่กับลูกกันอยู่ดอกก็คือจะบ่แม่นแม่ที่เพิ่นเอามาใส่นำกันดอกนี่เพราะว่ามันก็ ดูดนมกินนมกันอยู่เนาะถือว่าตัวใหญ่ตัวงามดีอยู่ตัวนี้ขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักตัวนี้ได้ลูกตัวแม่ลูกตัวที่2เนาะอายุประมาณ3 เดือน4 เดือนอยู่เนาะ
3 เดือน
ประมาณ3 เดือน วันนี้
3 เดือนนี่นะ
อ๋อครับราคาอยู่ที่จักบาทครับว่า70,000เท่าไหร่ก็
ตัวนี้67
67,000 บาท
แม่น
ราคาห้องไว้คือ67,000 บาทคือราคาที่เขาบอกที่ห้องเนาะวันนี้ตัวแม่สาวคนเดียวป่ะเนี่ย
แม่สาวนั่น85อยาก
แม่สาวนั่นอยาก85อันนั้นประมาณจักเดือนแล้วพ่อนะแม่สาวน่ะ
นั่นเมื่อปี3 เดือน
ประมาณปี3 เดือนครับประมาณปี3 เดือนเนาะห้องไว้ในราคาที่85,000 บาทเอาไปเดี๋ยวคุณพ่อมีเบอร์โทรติดต่อบ่อันนี้
มีเบอร์โทรดิ
แม่นครับมีบ่ฮะ
0833
0833
645
645
091
091นี่ครับเนาะราคาต่อรองได้คือตัวเนาะพ่อเนาะ
ราคาต่อรองในสุโต
ราคาสามารถต่อรองได้คือตัวพ่อนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตยางมึงตัวนั้นเนาะตัวนั้น85ดิเนาะ
แม่น
ตัวนั้นราคาห้องไว้คือ85พนะครับนี่ ราคาอยู่ที่85,000 บาทว่ายังเป็นงัวสาวอยู่พุ่นนะมาเมืองใดตัวนี้ก็ถือว่า
ไอ้งัวเขาบอก
มางามดีพุ่นนะ กกหางโคนหางก็ถือว่าใหญ่ดีครับใหญ่ดีแล้วแล้วก็ หางลามหางยาวดีอยู่ที่เปิดไว้ในราคาที่85,000 บาทโอ้สีสันมาดีแล้วก็ลำโตก็ถือว่าโอเคครับตัวนี้ มึงใส่ไปลำ นี่เนาะ85,000 บาทตามราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่น แจ้งไว้เมื่อกี้นี่สามารถต่อรองได้อยู่ มาเมืองเนาะตัวนี้ครับทุกตัวที่เพิ่นห้องไว้อยู่ในนี้ครับเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมาต่อรองราคากับเพิ่นเมื่อใดแต่ว่าเรื่องรายละเอียดนี่เราต้องมึงนำแหน่จักหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าจังเมื่อกี้นี่มันก็ มีนมอยู่ค่อนข้างจะหลายว่าหั่น โตจังโต49,000นี่เมื่อกี้ก็สิมีนมอยู่6นมมันก็เป็นติ่งๆอยู่แต่ว่าก็ต้องการซื้อก็ต้องมึงรายละเอียดนำเนาะครับเนาะมึงตำหนิมึงนั่นให้ดีให้ชัดเจนเพื่อ เป็น ให้พี่น้องที่มักละจะจังค่อยซื้อเนาะตอนนี้ก็ เอามาตัวฟังนี่ก่อนค่อยไปฟังนี่แล้วกัน ครับ โอ้นี่หลายประเด็นประเด็นครับพี่แบบนั้นเนี่ย
อยาก63ครับ
นั่นนี่อยาก63เนาะอันนี้ได้ลูกจักตัวแล้วพี่เนี่ย
สองตัวครับครบตัวไว้เดือนกว่าแล้วครับ
นะ อ๋อได้ลูกแล้ว2ตัวตัวอยู่ในท้องนี่เป็นตัวที่2
ตัวที่สามครับ
เป็นตัวที่3เนาะเป็น
ตัวไว้เดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อโคมตัวไว้เดือนกว่าแล้ว
พันรอบ
ผ่านรอบแล้วนะครับเนาะผ่านรอบแล้วรอบนึง
ได้เดือนกว่า ได้เดือนกว่านั่นแหละแต่ว่าพอสองรอบ
เจ้ อ๋อได้เดือนกว่าเนาะอันนี้ครับเอาพอดีโคมตัวไว้อยู่ขันมันที่ทองนี่ก็สิเป็นทองที่3ตัวเนี่ย
ครับ
นี่ครับโคมตัวเป็นงัวยังพี่บามันบ่หรือเป็นยังไง
บับ หมูนั่นไหมหมูมีเขาเหรอ
อ๋อนี่ครับเอาผมว่าเอาไปโคมตัวไว้เป็นพอพันธุ์อยู่น้ำบ้านเนาะนะครับเนาะตัวนี้ก็ถือว่าโดดเด่นอยู่ก็ถือว่างามดีครับโครงสร้างดีอยู่โครงสร้างดีตัวใหญ่ดีอยู่เห็นอยู่กับพี่น้องที่มากเนาะตัวนี้มึงสีสันก็ถือว่าโอเคครับสีได้แล้วก็เป็นงัวที่เจ้าเนื้อดีอยู่นี่ครับเจ้าเนื้อหนังก็ถือว่าโอเคพุ่นละครับมามึง งามงามครับตัวนี้เปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
63ครับ
เปิดไว้ในราคา 63,000 บาทนี่ครับ
คุยกันได้คือเก่าละ
คุยกันได้สามารถ
ขายธรรมดา
ต่อรองได้อีกอยู่เนาะสามารถต่อรองได้นะครับว่ามันนี่มีเบอร์โทรติดต่อป่ะครับพี่
099ครับ
099
274ครับ
274
4711ครับ
4711นี่ครับถือว่างามงามอยู่เนาะสามารถต่อรองได้มักตัวนี้ก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้
ประกันทุกอย่างครับขายแข่งได้หมดครับ
อ๋อรับประกันทุกอย่างเนาะนี่ครับรับประกันตำนี้ให้พร้อมนะครับเอาพี่น้องที่มักที่ชอบก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้ครับตัวนี้
ประกันตำหนิพร้อม
รับประกันตำนี้ให้นำครับมามึงเนาะ อย่างมามึงอ้อมๆเลยเห็นว่าเอาโค้มโตไว้โค้มโตผสมโตก็คือทับจริงนะครับเนาะ ถือว่างามดีครับแข้งขาดีโอเคเนื้อหนังก็ถือว่างามสีสันก็โอเคอยู่ตัวนี้ก็เลยเปิดไว้ ในราคาตามที่เพิ่นได้บอกไว้มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามมึงได้นะครับเนาะราคาสามารถต่อรองได้
เดือนกว่าแล้วครับ
ทีนี้มานี่พี่น้องนะครับเนาะที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันทุกวันพฤหัสของสัปดาห์นะครับเนาะพี่น้องที่มาเมืองเขามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มในการครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ